สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับเกาะติดกันต่อสำหรับการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรนะครับหลังจากช่วงเที่ยงที่ผ่านมานั้นไปไปชุมนุมกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นควบคุมตัวกันไปอย่างน้อยสองคนด้วยกันปรากฏว่าบนแฟนเพจ Facebook ของกลุ่มคณะราษฎรก็มีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งบริเวณแยกสามย่านนะครับปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมานะครับบริเวณแยกสามย่านที่มีการรวมตัวของกลุ่มคณะราษฎรนั้นได้มีเสียงดังคล้ายกับระเบิดนะครับ เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ในเวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกานะครับโดย จากการตรวจสอบพบมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยสองรายด้วยกันหนึ่งรายนั้นเนี่ยนะครับเป็นประชาชนทั่วไปไม่ทราบชื่อถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ฝ่ามืออีกรายหนึ่งนั้นเป็นผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับถูกสะเก็ดระเบิดที่ด้านหลังของขานะครับก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวกันเข้ามาว่าล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับก็มีการสั่งให้ มีการจับกลุ่มนะครับมีการจับกลุ่ม บรรดาผู้ที่มาร่วมชุมนุม ก็ปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยจากการรายงานข่าว ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจร่วมห้าสิบนายคอยเฝ้าสังเกตการณ์ในพื้นที่การชุมนุมและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าตำรวจเข้ามาเจรจาให้ยุติการชุมนุม แล้วก็แยกย้ายกันกลับแต่ว่าปรากฏว่าก็ผู้ชุมนุมนั้นไม่ยอมกลับจนกระทั่งเวลาใกล้ๆหกโมงเย็นเนี่ยนะครับตำรวจชุดควบคุมฝูงชนหลายร้อยนายเข้าควบคุมพื้นที่บริเวณแยกสามย่าน ถนนพระรามสี่และถนนพญาไทโดยมีรถขนผู้ต้องขังเข้ามาในพื้นที่ด้วยหลายคัน ซึ่งยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งและก็กลุ่มกาดที่ขยับเข้าไปภายในห้างสามย่านมิตรทาวน์ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเกิดเสียงดังอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นคล้ายกับระเบิดบริเวณหน้าจามจุรีสแควร์ครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสองรายคนหนึ่งก็เป็นประชาชนทั่วไปนะครับบาดเจ็บที่ฝ่ามือโดนสะเก็ดระเบิดนะครับอีกคนหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่งก็โดนสะเก็ดระเบิดที่ขาด้านหลังนะครับนอกจากนี้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนั้นได้มีการควบคุมตัวผู้ชุมนุม ประมาณสักห้าคนขึ้นรถผู้ต้องขังสองคันเบื้องต้นคาดนำไปนำตัวไปที่ตชดภาคหนึ่งที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับนี่เป็นความคืบหน้าคืบหน้าการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมล่าสุดครับ